เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OnePlus Ace สาม โทรศัพท์มือถือที่มีราคาที่ดี ได้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง และยังมีความสว่างหน้าจอมากถึง สี่พันห้าร้อย nits ด้วยครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โทรศัพท์มือถือ OnePlus Ace สาม ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชิปเซตที่เป็น Snapdragon แปด Gen สอง ราคาก็ค่อนข้างน่าสนใจด้วย ดีไซน์โดยรวมค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ โดยรวมแล้วเนี่ยดีไซน์ภายนอกนะครับ คล้ายๆกับ OnePlus สิบสอง และรุ่นก่อนๆเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โดยตัวเครื่องเป็นเฟรมโลหะครับที่ใช้วัสดุจากอลูมิเนียมเกรดเดียวกับเครื่องบินนะครับ ขัดด้าน พ่วงด้วยกับวัสดุกระจกนะครับที่มีความเงางาม ตัวขอบของโค้งดีไซน์หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ ทรี ดี นะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่เป็นแบบ บี โอ อี นะครับ ที่นำมาใช้ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค ปรับ refresh rate นะครับ ได้ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตามมาตรฐานที่เที่ยงตรง Display Base A plus เลยทีเดียว ระบบแสดงผลเป็น Dolby Vision นะครับ เอช ดี อาร์ เท็น plus เอช ดี อาร์ Vivid แล้วก็ แซด แอล นะครับ ในส่วนของความสว่างถึง สี่พันห้าร้อย nits นะครับ ได้ผ่านการมาตรฐาน Arlong ที วี ยู นะครับ ก็คือถนอมสายตาอารมณ์นั้นด้วย กระจกเป็น Gorilla Glass Victus สอง นะครับ เพิ่มความแข็งแรงทนทาน ให้ แรม แอล พี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ นะครับ ROM ยู เอส สี่จุดศูนย์ แรม สิบหก กิกสูงสุดและ ROM นะครับ หนึ่ง เทราไบต์ ในส่วนของระบบระบายความร้อนนะครับ วี ซี Cooling Chamber ขนาด เก้าหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ตารางมิลลิเมตร โดยรวมค่อนข้างมีหลายส่วนเลยที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ สเปคถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับ ระบบลำโพงเป็นสตูดิโอแบบคู่นะครับ Dolby Atmos เล่นเกมได้กระหึ่มเลย ตัวนี้มีระบบการชาร์จที่เร็วนะครับ Super VOOC หนึ่งร้อย วัตต์ ชาร์จแบตเตอรี่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้น แบตเตอรี่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ กล้องกันบ้างนะครับ มี สาม ตัวในกล้องหลังนะ เลนส์หลัก ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ห้าสิบ ล้านพิกเซลของ Sony ครับ โอ เอส กันสั่น Ultra Wide ถ่ายภาพมุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบสอง องศา แปด ล้านพิกเซล มาโคร สี่ ระยะ สี่ เซนนะครับ สอง ล้านพิกเซล ซูมดิจิตอล ยี่สิบ เท่านะครับ กล้องเซลฟี่ สิบหก ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายภาพแสดงผลแบบ Pro เอ็กซ์ ดี อาร์ ด้วยนะครับ มาที่ราคากันบ้างนะครับ มือถือรุ่นนี้เนี่ยเริ่มต้นคือ แรม สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่ หมื่นสองพันแปดร้อย บาทครับ มี สาม สีครับ ให้เลือกกันก็คือสีทองแดง สีฟ้านะครับ แล้วก็สีดำ โดยรวมค่อนข้างน่าสนใจหากมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนว่าจะเข้าไทยหรือเปล่านะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย